กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่อแดงเนาะค่ะเนาะคุณพ่อแดงฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเป็นตาย้านเนาะค่ะเนาะฝันว่าได้ไปนอนในโลงศพผีตายโหง กินเหม็นเน่าค่ะท่านผู้ชมกินถูกก็ลอยมา แล้วก็ผีตายโหง ให้เลขค่ะท่านผู้ชมอยู่ในฝาโลงเป็นเลขสามตัวกับสองตัวเนาะค่ะเนาะ จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อแดงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อแดงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อแดง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพ่อัแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บครับผมเนาะ อุ้ยเว้าสู่ฟังหน่อยครับพ่อแดงฝันแนวใดก่อครับ
ผมฝันว่าผีตายโหง
ครับผม
ผมไปนอนอยู่โรงผีตายโหง
ไปนอนอยู่โรงศพผีตายโหง
ครับผม
ห่วยไปหยังล่ะคือได้ไปนอนอยู่ในโรงครับพ่อแดง
อัน ความฝันนะครับ
โอ้ฝันครับผมครับครับ
ครับผมบ้านนี้หมิ่น
ครับ
หมิ่นคนตาย
ครับผม
ในโรงศพ
ครับ
ผมก็นอนอยู่ในโรงศพนั่นละ
นอนนำกันเลย
ครับ
ห่วยคือสร้างว่าแท้
บ้านนี้ทึ่งหมิ่นทึ่งอันนี้ถูกเทียนอิหยังสารพัดอย่างนะครับ
ไผล่ะเอาเขาพ่อแดงเข้าไปนอนอยู่ในโรงศพ
ผีตายโหงนะครับ
ผีตายโหงมันเอาเข้าไปบ่หรือเข้าไปเอง
เพิ่นชวนเข้าไปครับ
โอ้ผีชวนเข้าไป
ครับ
อืม
ไปแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้ผมนอนหลับ
ครับผม
ก็นอนอยู่นำกันหั่นนี่
นอนนำกันเลย
ครับ
อุ้ยคือสยองขวัญแท้ครับ
ทึงเหม็นทึงหยังล่ะครับ
อืมๆๆๆๆครับผมแนวมันเฮ็ดให้เรานำมันไปเนาะ
ครับผม
อุ้ยสิบ่ไหลบ่โทบ่ล่ะครับพ่อแดงนอน
ไหลครับ
อืม
ไหลจนสะอื้นพู้นน่ะ
อุ้ยครับ
จนนอนบ่หลับ
อืมนอนจนบ่หลับเลย
ครับ
ครับผีตายโหงมันมาแต่ไสล่ะครับพ่อแดง
มาแต่ผีภาษาครับ
อืมมาแต่ผีป่าช้าเนาะ
ครับผม
อุ้ยมันนำมาซั่นบ่
ครับ
ไปไปหยังป่าสิป่าช้ามันคือนำมา
เพิ่นมาเอิ้นเอาไปครับ
โอ้เพิ่นมาเอิ้นเอา
ครับ
ครับเอาจั่งใดอีกครับบัดนี้พ่อแดง
บัดนี้เพิ่นก็เอาผมไปนอนแล้ว
ครับ
สิเมือเด้อบ่เมือเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นก็บอกผมจั่งซี้นะ
ครับ
บัดนี้ปะบ่อยู่แล้วในโลงศพ
ครับผม
ผมก็เลยบอกจั่งซี้
ครับ
ไปเมือซะ
ครับ
บ่ได้ไปส่งเด้ไปเอามาเดี๋ยวเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
ไปเอามาแล้วมานอนนำกันเดี๋ยวมีแรงหัวใจแล้วเด้เพิ่นว่า
ครับผมฮ้วย <chuckles> คือสร้างว่า
บัดนี้เจ้าเมือเองเด้ว่าซั่น
ครับผม
ไป
อืม
ข้อยสิส่งออกปิดปะพี่ภาษาเมือเองเด้อว่าซั่น
ครับ
เออข้อยสิเมือดอกว่าซั่น
ครับผม
เปิดโลงศพให้แล้วมาส่งคราวหนึ่งก็เมือเลยบาด
ครับผม
ผมก็มาเองเลยบาด
ครับเมื่อเลยทันที
ครับ
จั่งใดอีกครับบาดนี้พ่อแดง
บัดนี้เพิ่นก็บอก นี่มาเด้อนะครับ
ครับมาเลย
ครับ
มีเลขมีหยังอยู่บ่ล่ะครับพ่อแดง
มีอยู่ครับ
เลขมาแต่ไส
อยู่ในโลงศพ
โอ้เห็นเลขในโลงศพ
ครับ
ครับผม
มันสามเก้า
สามเก้า
ครับ
ครับผม
เห็นอยู่ในโลงศพ
ครับผม
โอ้สามตัวล่ะครับพ่อแดง
สามตัวห้าสามเก้าครับ
ห้าสามเก้า
ครับ
อืมสีไหนครับนี่เป็นสีดำหรือสีแดงหรือสีเขียวสีเหลือง
สีอันดำครับ
สีดำ
ครับผม
ห้าสามเก้าเนาะ
ครับผม
ครับผมโอ้ครับครับครับ
ตัดเลนเนาะค่ะเนาะ
ตัดเลนเอาเนาะครับพ่อแดง
ครับ
ครับผมสามเก้าเก้าสามห้าสามสามห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมจังไดอีกครับบาทนี่
เพิ่นก็เลยบอกผมเมื่อแล้วก็เพิ่นให้ตัวดีแล้วผมก็เลยมาต่างคนต่างไปต่างมานะครับ
อืมเจริญตื่นเลย
ครับ
ครับ
มาก็จนนอนบ่หลับ
อืมครับผม
จนแจ้งถิ่มซื่อๆครับ
แจ้งพิมพ์เลยย่านเลย ครับผมบ่ได้ไปนั่งเอาเลขบ่ครับช่วงนี้
บ่ครับ
อืมบ่ทันได้ไปเนาะ
ครับ
ครับผมอุ๊ยขอบคุณพ่อแดงได้หลายครับที่ให้แนวทางเด็ดๆเนาะครับเนาะกาเลขเทวดานางฟ้ามาหาก็ยังอยู่ตัวเก่า
ครับ
อืมครับผมครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อแดงค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขอยู่ในฝาโลงหาสามเก้าสามเก้าค่ะท่านผู้ชม แล้วก็คลิปแรกที่ท่อมีสามดาวติดตามคุณพ่อแดงก็ได้เลขสองเก้าสี่สองเก้าสี่เนี่ยนางฟ้ามาบอกค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อแดงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมั่นๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ